มาครับลูกค้ามาหานะในช่วงอะไรนะมาใส่อีก
เออ มาแต่ไสอีก เอาวางของกัน
เอาของวางก่อนกระเป๋าวางก่อน
เออ
จะรีวิวรถด้วยเลย
โอ้ย FC เสม FC เสม FC เสมมาในท่าตะเกียบมาในท่าตะเกียบถือบัตรประชาชนมาใบเดียว
เออ
เช็คข้อมูลเครดิตแล้วเสียรถกลับบ้านไปเลย
เอารับเลยวันนี้รับเลยไหม
เออ
มาแต่บัตรประชาชนใบเดียวเซ็นไปไหนแหละเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเลยไอ้เสียไห้บ่
นั่นเจอเซลล์เทพอีกแล้ว
เจอเซลเทียบ
บัตรประชาชนใบเดียว
พอดี นะเขาเป็น FC ไงเขาบอกว่าต้องมาวันเนี้ย
รับรถ เออ
นี่
ตามมาดูนะครับ
เบิ้งทางไหนเบิ้งทางไหน
เออ
เบิ้งทางไหน
เบิ่งทางยูทูบเบิ่งในเฟซ
เอาทางเฟซทางยูทูบ
เบิ่งทั้งเฟซทั้งยูโร
มันบอกว่ามักไอ้เสมหลายมาสั่นพอดีมาพอเซลพี่หมีพอดีสวัสดีค่ะอันนี้เซลพี่หมี
อ่า
มาแต่ร้านพ่อไอ้เจ้า
เดี๋ยวคุยกับไผ่ไปบอกเขาว่าคุยกับไอ้เสมใหม่ผู้เดียวเลยว่าสั่น
เอาเลยจัดเลย
มาหอดปุ๊บมีบัตรประชาชนใบเดียวพี่น้องมาหอดปุ๊บพี่หมีเซ็นไฟแนนซ์ให้เลยเฮามีไฟแนนซ์นางล่อประจำอยู่แล้ว
อืม
ไฟแนนซ์ผ่านปุ๊บมาวงเงินอนุมัติมาเลือกรถเดี๋ยวกลับบ้านไปเลย
บัตรประชาชนใบเดียว
เออ
แมนบัตรประชาชนใบเดียว
จัดให้
ด้านในค่ะอาชีพตัดไม้อาชีพรับเหมาตัดไม้
อาชีพรับเหมาตัดไม้
อาชีพรับเหมาตัดไม้
ตัดยูคา
อืม
แมน
ตัดไม้ไผ่
ครับซื้อเองตัดเองครับ
อ่า
ได้เบิดอย่าตัดแต่พายุง
เออ
เอาลูกเอา
เอาอีก
พายุง พายุงเขา
ส่ง 5,800 1 ปีแรกส่ง 5,800 นะคะเป็นมิตซูบิชิไททันปี
ครับ
2019 ฟรีดาวไปเลยนะคะส่งปีแรกอยู่ที่
เออ
5,800
ปีที่สองอ่ะ
ไอ้แล้วบอกว่าสิจ่ายไปจัก3งวดนะมันถือหลาย
ทวน
5,800แมน
เดี๋ยว FC มาพ่อเซลมีอีกแล้ว
เออเซลล์อื่นบ่มีบ่ร้านนี่ เซลล์งามๆบ่มีเนี่ยบ่
หากหวังเลย
เอาเบิ่งเบิ่งเลย
เบิ่งแล้วแล้วเบิ่งแล้วแล้วเปิด
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
เดี๋ยวจะพาดูพาดู
ใจแล้ว เอาขี่มาขี่มา
โอ้ระวังซูนเราลงได้นั่น แล้วก็ตกใจเลย
โอ้ยรถไม่เลยแลนหมื่นเดียว
รถวิ่ง 15,000 โล
เออ
รถแลนหมื่นเดียว
ค่าจัดค่าโอนฟรี
เดี๋ยวเลยครับ งามไปถึงใจปะมาเป็นใกล้เดี๋ยวจะบอกไว้ที่เบื้องรถเนี่ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเลย
นั่น
เปลี่ยนลงนะ
ก็มาจากคนเนี่ยสามคน
อ่า
ก็เอาผู้ละขั้นละเนี่ย เห็นปะ เนี่ยเขาเรียกว่ารถสวย
เบิ่งรถก็ไปเต็มเลย
ฝาโปรงมันไม่ถอดเห็นไหม
อืม
พวกน็อตพวกเนี้ย LR มันอยู่ครบเห็นไหม โอเค รถไม่ค่อยมีอะไรเลยพวกเนี้ยรถยึดซะส่วนเยอะ รถยึดซะส่วนเยอะ เดิมหมดหัวน็อตไม่ถอดสักตัวเลยนะ นี่ล้อไอ้ผมใส่เอาไหมเป็นที่37ก้านตรงนี้เส้นแดง แลนหมื่นเดียวเอง แลนหน่อยนั่น ออกมาเถอะผ่อนภาษามงวดมาด้วย
อะไรผู้ใดใส่ผู้ใดใส่เจ้าว่าใส่อ๋อ
คุณได้อ๋อก็นี่ก็เนี่ย
อืม
สวยงาม นะเครื่องเดิมน่ะมาล้อเดิมๆอันนี้เพิ่งจะใส่ล้อแม็กมาไหม บอผิดหวัง นี่
อืม
นี่ดึงมึงได้
เติมน้ำมันให้เต็มถังไปเลยเต็ม
ดัดน้ำมันอีกเต็มถัง อันนี้เดิมหมดคือรถที่มีพลิกคว่ำมาดูง่ายๆ เห็นไหม มาดูนี่อีกเห็นไหมพวกประตูพวกเนี้ยหัวน็อตยังไม่ถอดเลย หัวน็อตยังไม่เคยถอดเลย
อืม รถสวยรถสวย
บ่ผิดหวัง ไหนงามไว้ ครับ
ครับ
ได้เป็นหนีแน่นอน
เออสบายใจเหรอกู
บอกแล้วอย่ามาหาไอ้พกแค่บัตรประชาชนมาใบเดียวได้เป็นหนีแน่นอน เอางานเหนียว ไอ้เราเบิ่งใจเย็นตามสบายเลยกินข้าวไหมเนี่ย
ดีมากครับ
โอ้ยังไม่กินยังไม่กินข้าวเลยสั่งข้าวกิน เบิ่งตามสบายเลยไปลองรถแก
เอาไปแน่นมาเส้นประกัน
จัดให้โอ้งามแรงมือเดียวน็อตไม่ถอดสักตัวแม็กใหม่ย่างใหม่ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน นี่อาชีพตัดไม้บางคนถามว่า ใส่เอกสารยังไงครับบัตรประชาชน
กับบินไง
บิลใบเสร็จนะเวลาเขาไปส่งตามโรงงาน หรือว่าไปส่งตาม บริษัทมันจะมีใบเสร็จออกมาว่าจากโลจากโลจากโลนะเวลาเขาไปรับซื้อก็มีบุงมีบิลซื้อขายกัน นะแค่นี้แหละพี่น้องง่ายๆขอแค่จะติดแบล็คลิสต์จัดให้เดเบิร์ตแหละ
แม่นค่ะ
นะ โอเคนะเดี๋ยวอาจจะไปรีวิวรถกัน นี่ลูกค้าเราตื่นกล้องหน่อยนึงเราตกใจเซลหมีนะ
เดี๋ยวเจ้านี้จะทาก่อนแล้ว
เออมา ตามสบายไม่ใช่เด้อน้องไฟแนนซ์เนาะ นะบัตรประชาชนไม่เดี๋ยวก็จัดให้ครับพี่น้องนะได้เป็นหนี้แน่นอนนะ
อืม
ว่าได้เป็นหนี้แล้วคิดหลายแล้วเนี่ย
ไม่เส้นดีวะดีวะ เอาดีวะดีวะ
ได้เป็นหนี้แน่นอน เออจัดให้ครับพี่น้องนะหมารถทุกอาชีพซอยทุกคันดันโอเค โอเค เดี๋ยวไอ้รีวิวรถเขาไม่กันนะประมาณ6คันนะวันนี้เนาะเดี๋ยวทยอยลงทีละคัน
อืม
ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีเดี๋ยวมี FC เข้ามาบอกว่าไอ้รีวิวตอนปล่อยรถนะ เดี๋ยวคันละเอาเลยคันละเอาเลยจะอัดคลิปอีกคลิปนึงลง
อืม
<laughs> ไอ้คอยรับรถเลยเดี๋ยวจะเอาเลย
อืม
นะเดี๋ยวจัดให้ครับ โอเค ไปแล้วผม สวัสดีดัดสวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับ